ค่ะเริ่มกันด้วยพาคุณผู้ชมไปวิ่งที่จังหวัดน่านนะคะ กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนสองค่ะจัดงานวิ่งเลาะเวียงล้านนาตะวันออกสนามที่สามวิ่งเวียงสาจังหวัดน่าน ที่บริเวณข่วงเวียงสาอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านนายชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเปิดกิจกรรมวิ่งเลาะเวียงล้านนาตะวันออกกิจกรรมวิ่งเวียงสาภายใต้โครงการบูรณาการการท่องเที่ยวของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนสองพะเยาเชียงรายน่านแพร่โดยมีนางสาวนพรัตน์สัตรัตน์ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดน่านและผู้แทนท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพะเยาหัวหน้าส่วนราชการและนักวิ่งกว่าเจ็ดร้อยห้าสิบคนร่วมกิจกรรมทั้งนี้ค่ะได้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลที่ส่งเสริมและสนับสนุนการออกกำลังกายด้วยการเล่นกีฬาตามความถนัดตามความสมัครใจพัฒนาส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวเชิงกีฬาในกลุ่มจังหวัดล้านนาตะวันออกส่งเสริมการท่องเที่ยวควบคู่ไปกับการออกกำลังกายตลอดจนสร้างเสริมสุขภาพของผู้มาเข้าร่วมกิจกรรมและส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่
การแข่งขันนะครับจะแบ่งออกเป็น สาม ประเภทนะครับคือมาราธอนระยะทาง สี่สิบสอง กิโลเมตรจำนวน สิบ รุ่น ประเภทฮาฟมาราธอนระยะทาง ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรจำนวน สิบ รุ่น และวิ่งฟันรันระยะทางไม่น้อยกว่า ห้า กิโลเมตรจำนวน สอง รุ่น การแข่งขันวิ่งเลาะเวียงสานี้นะครับเป็นสนามที่ สาม โดยมีจุดสตาร์ทและเส้นชัยที่บริเวณข่วงเวียงสาครับ